อีกตัวอย่างหนึ่งครับท่านประธานครับบ้านลินหลวงหมู่ที่3ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ของสส อรพันธ์จันตาเรืองชาวบ้านเนี่ยต้องการถนนครับ ซึ่งทางเทศบาลก็มีความพร้อมอีกเช่นกันครับทำแผนเรียบร้อยมีงบประมาณพร้อม แต่ก็ไม่สามารถขอเข้าใช้พื้นที่ได้ครับ ติดอุทยานครับ ผู้ว่า CEO ไปไหนครับ ทำไมสั่งการไม่ได้ครับ และที่พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนกันอย่างหนักในขณะนี้เลยก็คือปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย มหาอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย การช่วยเหลือเนี่ยชาวบ้านเขาก็บ่นกันมากๆเลยครับว่าทำไมการช่วยเหลือเนี่ยถึงมาจากราชการเนี่ยทำไมมาช้ากว่ากู้ภัย ท่านเห็นอะไรไหมครับรัฐบาลท่านเห็นอะไรหรือเปล่าท่านเห็นความอืดอาดเทอะทะ ขั้นตอนที่ยุ่งยากระบบการต้องสั่งการผ่านกันเป็นขั้นเป็นตอนของระบบราชการไหมครับ ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมศุภปกรณ์กิตยาธิคุณ ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต 5 อำเภอนครไทยอำเภอชาติตระการและอำเภอวัดโบสถ์ พรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายนโยบายกระจายอำนาจของรัฐบาลครับ ขอสไลด์ด้วยครับ ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภาไปเมื่อวานนี้ครับผมนั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบครับ มีนโยบายที่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจเพียงแค่ประโยคเดียวครับในหน้า 12 ครับ เขียนไว้ว่าให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมคิดตัดสินใจในกระบวนการพัฒนาท้องถิ่นและการดูแลชุมชน แค่นั้นเลยครับ เท่านั้นเลยครับโดยไม่ได้มีการลงรายละเอียดว่าจะกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นอย่างไรแบบไหนแล้วก็เมื่อไหร่ ไม่มีครับไหนล่ะครับนโยบายกระจายอำนาจที่ท่านหาเสียงไว้ครับ เอาสไลด์ลงครับ ท่านประธานที่เคารพครับ1 ปีที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยครับที่มีนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรค ผมสังเกตว่ารัฐบาลท่านพูดกลับไปกลับมาครับพูดหาเสียงอีกอย่างหนึ่งพอเวลาทำจริงทำอีกอย่างหนึ่งครับ ผมไม่มีทางเชื่อเลยจริงๆครับว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นจะเกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลการนำของแพทองธารชินวัตร ด้วย3เหตุผลนี้ครับท่านประธานขอสไลด์ครับ เหตุผลที่1เรื่องรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามที่พระราชบัญญัติกำหนดแผนและการกระจายขั้นตอนการกระจายอำนาจเนี่ยได้กำหนดรายได้ของอบท.อยู่ที่ 35% ของรายได้ของรัฐบาลอย่างที่ทุกท่านก็รู้กันดีครับว่า 35% เนี่ยเรารอคอยกันมานานแค่ไหน แต่รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาครับไม่ได้มีความพยายามที่จะทำให้รายได้ของอปทเนี่ยมีความใกล้เคียง 35% เลย ซ้ำร้ายกับลดสัดส่วนลงด้วยซ้ำ จากร่างพรบงบประมาณปี 68 เนี่ย ที่รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเป็นผู้จัดทำเนี่ยได้ลดสัดส่วนรายได้ของอปทลงครับจากปี 66 ที่เคยมีรายได้ 29.8% เหลือเพียง 29% ในปี 67 และ 29.1% ในปี 68 รายได้ลดลงไม่เท่าไหร่ครับนอกจากรายได้ของท้องถิ่นจะลดลงแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีการจัดเก็บรายได้ตัวใหม่ๆหรือการปรับปรุงการจัดสรรรายได้เพิ่มให้กับท้องถิ่นเลย มันเป็น1ปีที่สูญเปล่าครับ และ3ปีต่อจากนี้ครับหนทางที่ท้องถิ่นจะมีรายได้ถึง 35% ก็คงสิ้นหวังเหมือนที่ผ่านๆมา เหตุผลข้อที่2ครับที่ผมไม่เชื่อว่าการกระจายอำนาจจะเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ก็คือเรื่องอำนาจการตัดสินใจครับ รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐราชการรวมศูนย์มากยิ่งขึ้น ด้วยการไปขุดเอานโยบายผู้ว่า CEO กลับมาครับ แล้วบอกว่าเนี่ยคือการกระจายอำนาจ จริงๆแล้วมันไม่ใช่การกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นครับ แต่มันคือการขยายอำนาจของราชการส่วนภูมิภาค อันนี้ท่านสับสนนะครับท่านประธาน ท่านต้องแยกให้ออกก่อนว่าอันไหนคือการปกครองส่วนท้องถิ่นอันไหนคือราชการส่วนภูมิภาค เรามีนายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้งอยู่แล้วครับ แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังมีอำนาจเหนือ กว่านายกที่มาจากประชาชนอยู่ดี แต่เวลาเกิดปัญหาใหญ่ๆขึ้นในจังหวัดจริงๆเวลาเกิดวิกฤตขึ้นในจังหวัดจริงๆที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแก้ไม่ได้เนี่ย คนที่ซวยคือใครครับ คือท้องถิ่นครับ ราชการส่วนภูมิภาคก็จะโยนความรับผิดชอบกลับไปให้ท้องถิ่นเป็นคนแก้ ขอสไลด์ด้วยครับ ผมขอยกตัวอย่างกรณีปัญหาขยะล้นเมืองในจังหวัดพิษณุโลกครับ จากผลกระทบของการปิดบ่อขยะชั่วคราวเนี่ยทำให้เกิดขยะไปทิ้งอยู่ตามถนนหนทางตามแม่น้ำลำคลองแล้วก็มีการทิ้งข้ามเขตเข้ามาในเขตเทศบาลที่มีการจัดเก็บขยะ แต่แทนที่ผู้ว่า จะเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับสิ่งที่ผู้ว่าทำก็คือเรียกประชุมคณะกรรมการขยะมูลฝอยจังหวัด แล้วก็สั่งให้ท้องถิ่นไปแก้ปัญหากันเอาเอง ผ่าน6มาตรการที่ท่านคิดขึ้นมาแต่ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้มีงบประมาณหรือวิธีการอะไรที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยทำงานง่ายขึ้นเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีมาตรการที่จะแสดงให้เห็นว่าปัญหาเนี่ยจะได้รับการแก้ไขในภาพรวมทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไม่มีครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับผมได้เคยอภิปรายไปแล้วครับ เคยบอกไปแล้วว่าหลายปีก่อนหน้านี้หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยได้เคยเตือนไว้แล้วนะว่าปัญหามันจะเกิดขึ้น แล้วก็คุณโฟกณัฐชนนชนะบุรณาศักดิ์คณะทำงานของหมออ๋องจังหวัดพิษณุโลกเขต1เนี่ยก็ได้เคยนำเรื่องขยะเนี้ยเข้าคณะกรรมาธิการทหารไปแล้ว พวกเราเคยพยายามบอกแล้วครับว่าปัญหาใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่เคยมีฝั่งรัฐบาลนะครับนำพาปัญหานี้ไปแก้ไขเลยตั้งแต่แรก จนกระทั่งปัญหานี้เกิดขึ้นจริงๆในจังหวัดครับราชการส่วนภูมิภาคก็ผลักความรับผิดชอบให้ท้องถิ่นรับจบไปครับ ท้องถิ่นก็ซวยไปครับนี่แหละครับผู้ว่า CEO ที่ท่านอยากให้มีครับ แบบนี้แหละครับผู้ว่า CEO แบบนี้แหละครับการกระจายอำนาจที่พรรคเพื่อไทยต้องการนะครับ เป็น CEO ยังไงครับโยนความรับผิดชอบให้คนอื่นครับ เอาสไลด์ลงครับสไลด์ถัดไปครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับที่บ้านแม่ละเมาสไลด์มาโอเคครับที่บ้านแม่ละเมาครับหมู่ที่2ตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตาก เห็นไหมครับเด็กภาพมันจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ครับเด็กนักเรียนเด็กเล็กเนี่ยต้องจุดเทียนเพื่ออ่านหนังสือ ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ครับแต่อบต.เองเนี่ยมีความพร้อมเข้าแผนเรียบร้อยมีงบประมาณพร้อมทุกอย่างทางสสปอนครับรัชพงษ์สร้อยสุวรรณก็เคยหารือในสภาแห่งนี้ไปแล้วครับ นำคณะกรรมาธิการลงไปในพื้นที่ก็ลงแล้วครับแต่ก็ยังไม่สามารถขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่ได้ เป็นพื้นติดพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมครับทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นชุมชนมันไม่ใช่ป่า ผู้ว่า CEO อยู่ไหนครับ พอเป็นแบบนี้ท้องถิ่นก็นำไฟฟ้าไปให้ประชาชนใช้ไม่ได้ครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหมด ทำไม CEO สั่งการหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ไม่ได้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับท่านประธานครับบ้านลินหลวงหมู่ที่3ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ของสส อรพันธ์จันตาเรืองชาวบ้านเนี่ยต้องการถนนครับ ซึ่งทางเทศบาลก็มีความพร้อมอีกเช่นกันครับทำแผนเรียบร้อยมีงบประมาณพร้อม แต่ก็ไม่สามารถขอเข้าใช้พื้นที่ได้ครับ ติดอุทยานครับ ผู้ว่า CEO ไปไหนครับ ทำไมสั่งการไม่ได้ครับ และที่พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนกันอย่างหนักในขณะนี้เลยก็คือปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย มหาอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย การช่วยเหลือเนี่ยชาวบ้านเขาก็บ่นกันมากๆเลยครับว่าทำไมการช่วยเหลือเนี่ยถึงมาจากราชการเนี่ยทำไมมาช้ากว่ากู้ภัย ท่านเห็นอะไรไหมครับรัฐบาลท่านเห็นอะไรหรือเปล่าท่านเห็นความอืดอาดเทอะทะ ขั้นตอนที่ยุ่งยากระบบการต้องสั่งการผ่านกันเป็นขั้นเป็นตอนของระบบราชการไหมครับ ทำไมประชาชนถึงเรียกหานายกรัฐมนตรีนะครับ ทำไมพี่น้องประชาชนถึงเรียกหารัฐส่วนกลางครับเพราะเขารู้ว่าอำนาจมันอยู่ที่นี่ครับ เพราะเขารู้ว่างบประมาณมันอยู่ที่นี่ทรัพยากรมันอยู่ส่วนกลาง ทำไมไม่กระจายออกครับถ้าท่านกระจายอำนาจออกซะให้ท้องถิ่นมีรถมีเรือมีบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี มีอุปกรณ์ให้พร้อม เราก็จะรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติขนาดใหญ่ได้ครับ ทุกท้องถิ่นก็สามารถเข้าไปรุมช่วยแก้ปัญหาแล้วเราก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เร็วกว่านี้ได้ดีกว่านี้แล้วก็ลดความสูญเสียได้มากกว่านี้ครับท่านประธาน ผมถามรัฐบาลจริงๆครับ ผมถามรัฐบาลจากใจครับ ทำไมท่านไม่ให้อำนาจท้องถิ่นเขาครับ ทำไมท่านไม่ให้อำนาจเขา นี่มันเป็นปัญหาของเขา มันเป็นพื้นที่ของเขาครับ มันคือความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เขา ท่านจะไปรู้ดีกว่าเขาได้ยังไง พอท่านเอาอำนาจไว้กับตัวเองเอาอำนาจไว้กับส่วนกลางเนี่ยท่านก็ทำไม่ทันเพราะมันเยอะ ท่านก็ดูไม่ทันแก้ปัญหาไม่ทันพิจารณาตัดสินใจอะไรก็ล่าช้าเกิดความผิดพลาด พี่น้องประชาชนก็ต้องทนเดือดร้อนกันไป ต้องรับกรรมจากอำนาจที่ท่านยึดถือไว้ แบบนี้แหละครับการกระจายอำนาจที่พรรคเพื่อไทยต้องการ เหตุผลข้อที่3ครับที่ผมไม่เชื่อเลยว่าการกระจายอำนาจจะเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ คือเรื่องของความเชื่อมั่นครับ จากการกระทำของรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลตลอด1ปีที่ผ่านมามันแสดงออกอย่างชัดเจนว่าท่านไม่เชื่อมั่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านไม่เชื่อใจท้องถิ่นท่านไม่เชื่อว่าท้องถิ่นจะสามารถทำงานกับประชาชนได้ ท่านไม่เชื่อว่าท้องถิ่นจะนำความเจริญมาให้กับประเทศนี้ได้จริงๆมันมีหลายการกระทำของรัฐบาลมากครับที่เป็นหลักฐานชี้ชัดว่าท่านไม่เชื่อใจท้องถิ่นเลยขอสไลด์ครับ หลักฐานแรกครับการกระทำของท่านครับรัฐบาลใช้เสียงข้างมากในการโหวตคว่ำร่างพรบการขนส่งทางบกที่ให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถกำหนดเส้นทางเองได้ท่านก็โหวตคว่ำซะ อีกการกระทำหนึ่งครับนายกคนที่แล้วเนี่ยก็มาจากพรรคเพื่อไทยเช่นกัน ก็ไม่รับรองพรบเวนคืนที่ให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถริเริ่มการเวนคืนเองได้ท่านก็ไม่รับรอง อีกการกระทำหนึ่งครับการถ่ายโอนภารกิจยังมีการถ่ายโอนภารกิจอีกมากครับที่ยังต้องถ่ายโอนตามแผนการกระจายอำนาจฉบับที่1และฉบับที่2ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางการจราจร โรงแรมสถานบริการต่างๆนี่ก็ยังค้างการถ่ายโอนอยู่ครับ และการกระทำที่ชัดเจนที่สุดสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือคณะกรรมการการกระจายอำนาจครับ ตั้งแต่มีประธานคนใหม่ชื่อภูมิธรรมเนี่ยยังไม่มีการจัดประชุมเลยแม้แต่ครั้งเดียว กรรมการก็ยังตั้งไม่เสร็จ ยังไม่ครบ การกระจายอำนาจจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ เนี่ยสำคัญที่สุดเลยคณะกรรมการกระจายอำนาจไม่ประชุม แล้วการกระจายอำนาจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ท่านเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอครับเอาสไลด์ลงครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าท่านมีทีมงานที่ดี ท่านมีเจ้าภาพในการจัดงานในการจัดการปัญหาแต่ละเรื่อง ผมขอถามครับเจ้าภาพการกระจายอำนาจอยู่ที่ไหน เจ้าภาพอยู่ไหนครับ ฝากท่านประธานถามท่านนายกให้หน่อยครับเจ้าภาพงานนี้อยู่ไหนครับ แขกเรือรอเต็มแล้วนะครับ ท้องถิ่นรอเจ้าภาพงานกระจายอำนาจอยู่ครับ ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีการกระทำไหนเลยครับที่จะเชื่อได้ว่ารัฐบาลต้องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นจริงๆและในอีก3ปีที่เหลือครับก็เชื่อได้เลยครับ ว่าท่านจะไม่มีการกระจายอำนาจหรือแม้กระทั่งงบประมาณไปให้ถึง 35% ตามที่ท่านได้หาเสียงไว้อย่างแน่นอน อย่างน้อยที่สุดนะครับ ผมก็ขอให้ท่านทำนโยบายเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดที่พร้อมได้ไหมครับ อย่างที่ท่านอดีตนายกท่านหนึ่งที่ครอบครองนายกคนปัจจุบันอยู่เนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์เอาไว้ครับ ว่าอยากลดอำนาจของราชการส่วนภูมิภาคลง ผมก็อยากเห็นท่านนายกครับทำตามพ่อในเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับ จากทั้งหมดที่ผมได้พูดมาครับทำให้ผมไม่เชื่อเลยครับว่าการกระจายอำนาจจะเกิดขึ้นภายใต้การนำรัฐบาลของนายกที่ชื่อแพทองธารชินวัตรครับขอบพระคุณครับ